ถ้าทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนานะนั้น ขากลับโรงแรมจะเป็นสภาพแบบไหน หลังผ่าตัดเนี่ยสาย drain ก็จะมีในเคสของการทำโครงหน้ากับการทำดึงหน้า โครงหน้าเนี่ยสาย drain จะอยู่ข้างในปาก แล้วก็โครงหน้าจะอยู่ด้านหลังคอ ลักษณะของการพันผ้านั้นเหมือนกัน หนึ่ง ที่โรงพยาบาลนานะจะไม่ใช้ผ้าสีขาวหนาๆพัน เพราะว่ามันอึดอัดของคนไข้มาก เราจะมีแค่ผ้าก๊อซรอง แล้วก็มีผ้า elastic สีเนื้อเนี่ยรัดเป็นความแน่นหนาเนี่ยพอแล้ว คุณแม่เอ๋เคยดึงหน้าที่โรงพยาบาลอื่นแล้วมันเป็นผ้าแบบหนาเป็นนิ้วมันทำให้คนไข้อึดอัดมากๆ โดยเฉพาะที่คอแล้วก็ที่หน้านะคะ ดังนั้นของที่นี่ก็จะเป็นแค่ผ้าก๊อซรอง แล้วก็มีผ้า elastic สีเนื้อ มีแค่นี้จริงๆ ไม่ว่าจะทำโครงหน้าหรือดึงหน้าหรือทำโครงหน้าและดึงหน้าก็ตาม ข้อที่ สอง คือการใส่สาย drain เราจะใส่สาย drain สูงสุดแค่หนึ่งคืน เมื่อตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นคุณหมอจะถอดสาย drain คนไข้จะกลับโรงแรมในสภาพที่ไม่มีสาย drain แล้วทุกเคส โรงพยาบาลนานาฮอสพิทอลไม่เคยให้คนไข้ใส่สาย drain แล้วเอากลับโรงแรมเลยแม้กระทั่งเคสเดียว และการผ่าตัดที่ดีจริงๆนั้นคุณจะต้องมีเลือดออกที่น้อยมากดังนั้นการใส่สาย drain หนึ่งคืนคือเพียงพอแล้ว ในระหว่างการผ่าตัดคุณหมอเบามือมากแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมาก อันถัดมาก็คือการทำ Endotine Endotine จะมีผ้าพันที่ศีรษะแค่หนึ่งคืนเท่านั้นวันรุ่งขึ้นคนไข้สามารถแกะออกได้เองเลย หรือว่าจะมาแกะออกที่โรงพยาบาลก็ได้มันจะเป็นแค่เทปติดอะเอาออกได้เลยนะคะ ดังนั้นจะไม่มีการใส่สาย drain สักเคสเดียวเลยที่เป็น Endotine ระหว่างการผ่าตัดนั้นเลือดออกน้อยมากๆ Endotine ที่นี่ถือว่าเป็นศัลยกรรมที่เป็นผ่าตัดเล็กมากๆนะมั่นใจได้เลยว่าถ้าทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนานะหนึ่งคุณจะไม่ต้องห้อยถุง drain กับโรงแรมเหมือนโรงพยาบาลอื่นแน่นอนสองก็คือในการผ่าตัดนั้นด้วยความที่คุณหมอเก่งมากแล้วก็เลือดออกน้อยมากก็เลยมีการใส่ถุง drain แค่คืนเดียวเท่านั้นก็จะมีการใส่แค่เฉพาะในเคสของดึงหน้าแล้วก็โครงหน้า ซึ่งการใส่สาย drain นั้นไม่เจ็บอะไรเลยและเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีการ remove ออกไปเลยดังนั้นคนไข้ของเราจะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี บวมน้อยช้ำน้อยความเจ็บต่างๆ ก็ถือว่าน้อยกว่าปกติแน่นอนค่ะ